เพิ่นดีใจได้มีหยังนี่ปะเพิ่นกินเพิ่นว่าแซ่บบ่
แซ่บเอ้ย
เออจ้าจ้า เป็นหยัง เอาเปิดคลิปเปิดภาพมาค่ะอยู่กับไฮสวนเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้องไซก็สิพาไป หูดข้าวเด้อหูดข้าวแล้วตอนนี้สิหูดข้าวโตมันดิบๆสิเฮ็ดเอาไปเฮ็ดข้าวเมาเนาะอยากกินเอาคนอื่นก็ต้องกลับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี มาสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มากันสามคนน้องเซงน้องฮันเนาะ พุ่นเพิ่น เห็นบ่ เฮ็ดบ่ สวัสดี
สบายดี
สวัสดีเซ็ง ไป หาออกหาตำลาหาเขาดิบ คือบ่เห็นเนาะบ่เห็นหมด แบบมันมันสุกแล้วสำนี้ได้บ่เฮ้ย สำนี้ได้บ่ สำนี้
ใช่
ไปเอาเอา เพิ่นนี่แหละเป็นเห็ดข้าวเมาเฮาก็เป็นอยู่ นี่นี่ เอาก่อนเนาะ
เราว่ามันจะ
ไป ปานี่สิแม่นให้ให้ฝั่งนั้นแม่นให้เขาเจ้าฝั่งฝั่งนี้ก็ให้เขาเจ้าฝั่งนี้ฝั่งนี้ให้เฮาเนาะ พี่น้องเพราะว่าแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งกันเลยแม่ แบ่งครึ่งกันหมดเนาะ ไปไปฮะ และเดา สำนีก็คือได้แล้วเนาะพี่น้อง ได้บ่สำนีได้เนาะ
ไม่ค่ะ ทำไหน หัน ไอ้จริงใจบ่แต่
ไอ้แล้วก็เกล้าหรือไม่อายุตาอันนั้นเจ้า นี่พี่น้อง อึบ ขุดเข้าขุดเข้า อึบมากันสามคนมื้อนี้ มากันสามคนตลอด เตะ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  นี่นี่นี่ กล่องก็สีสั้นๆนะเด้อพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
สบายดี
ไป พออันนี้งามเลยพอดีพูดเลยเนาะ พอดีบ่สำนายบ่ อืมอืม ปะจุนายไปเลยแต่สั่งจุกตายที่สั่งจุกี มังอันใจจุนายไป อ้าวผู้นั้นลม น้องเสียงลม
ก็ว่าเลยการ เยอะแล้วก็ไม่
นี่นี่นี่เอามาต้องเอามานี่หมอเนี่ย ไอ้เด็กกี่ มาหันสั่งจุนาย นายอยู่ไอ้ไหมนายอยู่อะไร
Dạo này sót lắm à?
อืม
Ô má xíu.
มาหัดแซงชุไหนด้วย จ้องตะเวนนี่พี่น้อง หูดเขา
Mượn đi.
หูดดีๆแม่เจ้านี่ก็ได้
Ờ,
นี่ได้ข้าวสำนี้ละไปหาอีก ว้าวสำนี้พอ โอ้แดดแห้งเดี๋ยวเสาแดดอีนี่ก่อนเสาแดดแล้วก็เอาเอาเข้าไปน้ำนี่ นี่หูดเข่าทางนี้ เฮ้ยได้ลายแล้วบอกเฮ้ย
ได้อยู่
นี่ได้ลายแล้วพี่น้องโอ้ย ไปกว่าสิได้ลาย ดดนี่เลยเออซุย เพิ่นว่าให้เจ้าลายลีมักภาษาเขาเอิ้นตลกแต่ภาษาลาวบ่ฮู้ จักเพิ่นเอิ้นหยัง เบอร์ไหนปะอืม ปะสอดดอยเด้อสำอายเอ้ย มื้อนี้มาหุดข้าวเด้อสำอายเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ฮอดเฮือนฮอดซันเรียบร้อยเลย
เอาเอา ไอ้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 ชู้ตอกตอกเฮ้ย
ไปไปบัดนี้ เมื่อแล้ว เมื่อเฮ็ดเฮือนเพิ่นเนาะ ฮอดเฮือนฮอดซันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่สิเป็นเฮือนบ่แม่นร้านเสื้อผ้าเนาะเพิ่นขาย ไป
เขาอยากซื้อนะบ่มีเงิน
อ่ะต่อไปล่ะเฮาก็อยากได้คือกันบ่มีเงินนะต่อไปล่ะ ว่าเครื่องมีก็เครื่องเครื่องยามหนาวหั้นแหละ ไปไปสิฮอดขั้นตอนขยี้ขยี้ให้มันเข้าให้มันออกเนาะ นี่อันนี้สิแม่นเฮ็ดแล้วแล้ว จังได๋ก็สิเกียมสิเกียมเอาลงหม้อแล้วก็สิ ตำแล้วบัดนี้
มาใช้โยไปเบา
อะเด้อยอมล่ะ เฮ็ดก่อนเขามันยังบ่ทันได้ออก บ่มีขาตั้งกล้องบ่มีอิหยังเลยเนาะ ขาตั้งกล้องก็จักอยู่ไสแล้ว พอเอาไว้ อึบอึบ นี่ กล้องโทรศัพท์เฮาขี้ร้ายอีหลีจนบ่อยากสิเว้าเลย
ไป
ว่า ก็เบกก็ยังยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ซักเมื่อกี้นี่แหละ ไปเบิ่งผู้เอื้อยเพิ่นดังไฟ เอออึบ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 เฮ็ดหยังดังไฟบ่ นี่ดังไฟ เอ้ยอย่า อ่า ขี้หมอขี้หมอ นี่ไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทางพุ่นจักแล้วแล้วบ่เพิ่นเอาออกหมดยังติดเข้าเพิ่นก็เอาออกเพราะว่าเพิ่นสำลีบ่แห้ง <laughs> ธรรมดาอัน บัดนี้ก็สิแม่นขั้นตอนเอาคั่วข้าวคั่วข้าวแล้วแล้วจังนี้แล้วเราสิมาตำเนาะ ถ่ายเป็นขั้นขั้นตอนเพราะว่าแบตมันหมดแล้ว อืม อืม พัดไฟก่อนไฟก็บ่ลุกเลย <coughs> มีแต่ควันไฟตำเรียบร้อยแล้ว อืมแซ่บแห้งหอม อืม กดแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อืม ตำเลยเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วจบ อืม อืม ครับ เป็นไง
ฮะ
อืมครับ
กี่ไม่ยอดนั้นวะเชอเชอ พี่พูดลักไหม ล่ะปะเปียก
Tàu
อืม
นะ
cái tàu
อืมแซ่บแห้ง
ล่ะ
tàu piang piang bạc cái chạy đâu mạnh nhau này.
ใช่ใช่
เอาคุณจะนี่น้องแก่หวย
ใครอยากกินนี่ทักมาเลยเด้อ
ว่าช่วยดัน
ไปกินมาเด้อมาเด้อบ้านอะไรหน่อย
มาฮะ ว่าช่วยนะ ว่า
แซ่บแห้ง
แก่ว่าช่วย
อืมปรับมักสิบ
มักมักลอย
อืม
เรา
อืม
แต่ต้อยเปียงเปียกไม่ต้องเก
บ่มียัง
เออ
พาคนซื้อสองแสนก็บ่ขายใช่ไหม
เกี้ยกูด่าโอ้ตึกเปาะได้เดียด
ก่อนสิหากินบ่แม่นเรื่องง่ายหากิน
เปาะได้เดียดหันตะปูนก็เยอะกักเพเก
แซ่บแห้ง ไปไปเมื่อเมื่อเพื่อนละบัดนี้ อืม แซ่บแห้งอันนี้ตับมักสิบเลย นี่สิฮอดขั้นตอนกินแล้วพี่น้องโอ้ยแซ่บๆแห้ง อืม อืม เต็มถ้วย แซ่บๆ อืม อืม ตับมักสิบ อืม อืมแซ่บ ตัวจึงไปหุบ ตัวจึงออกว่ากองดำแห้ง อืม อืม มันเป็นสี่คนเนาะเนี่ย
ตาเลยเจ๊
แซ่บแห้ง มาเริ่มมาเริ่ม นี่สิฮอดขั้นตอนกินแล้วพี่น้องโอ้ยแซ่บๆแฮะ อืม อืมอืม เต็มถ้วย แซ่บๆ อืม อืม ตับมักสิบ อืม อืมแซ่บ ตัวจึงไปหุบ ตัวจึงออกว่ากองดำ อืม อืม มันเป็นกี่คนเนาะเนาะ
ป้าเริ่มเจ๊กู
แซ่บแฮะ อืม มาเริ่มมาเริ่ม นี่ก็สิขอโตลำลา ก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปาลุงหมดสุขุสุขคนที่ติดตามและรับชมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีสวัสดีแสง
สบายดี
ฮัดเนาะอันนี้แสงสวัสดี
สบายดี